สวัสดีครับผม พ้ออีกเช่นเคย หมูน้อยคนต่อนกตกปลา ไปตกปลาครับมื้อนี้ ออกหมายตกปลาอีกคือเก่าเลยพี่น้อง ไปกับรถคู่ใจคือเก่าแล้ว กับสัมภาระของคือเก่านี่นะพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลา ไปเจอกันที่หมายครับผม ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ไปครับผม ฮอดทางบ่อแล้วครับผม บ่อธรรมชาติ ปลาออกได้ทุกตัว คันละจักบาทไปไง 100 บาท ปลาออกได้ทุกตัว จักสิหมานบ่หมานดอกพี่น้องเอ้ย เตรียมของเรียบร้อยครับผม รอลุ้นรอเบิ่งนำกัน จักสิหมานบ่คือ จักสิคือบ่คือดอก <laughs> ไปครับผม นั่งเป็นชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย ปลาก็บ่ตอด <laughs> คือบ่บูดอกพี่น้อง กินแต่สายยาวอย่างเดียว ลุ้นนำกันอีกคือเก่าแล้วครับ แล้วครับ ช่างสอ สวายน้อย เรียบร้อย ดิ้นตายตัวอยู่ <laughs> ปลานิลจั่งใดคือบ่มี ใส่ปลานิลคือบ่มีเกล็ด นี่ครับตัวปลา นั่งอยู่ข้างๆ กันนี่ <laughs> เรียบร้อยครับผม มาลุ้นต่อไป เอาเดี๋ยวครับ จารย์แบงค์จัดแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ ต้องอย่างนี้ เออ ไม่ใช่
ขั้นดึงขึ้นบ่สุดลั่นปัดอยู่ว่าหั่น <laughs> หมานบ่เนาะ บ่ขาดกระลุด ซื้อไหม ซื้อไหม ตักทำไม ตักทำไม
เบื้องหลัง หลังโก้งอะไรเนี่ย โอ้ย อยู่บ่เนาะ คันเบ็ดเจ้าไหม ขอคนช่วยหน่อยครับ ตักให้ซอยกันแน่น เดี๋ยวมันสิไปก่อน
ปลายังเอา อีสบ สวายบ่ กอดากบ่ เอาซัวแล้วบัดทางหนึ่งอะ
โอ้ย
ยังไงก็ไปซัวปลาบัดนี้ <laughs> ท่านใดอยู่
เอาไปทางให้เขาว่าหรือบ่ได้เทื่อ
ปลาจะมาย่อมแหม ตักขึ้นมาตัวเนาะ เออ ส่วนขึ้นมาแหม เรียบร้อย กระโห้บ่
เดี๋ยวจะรับซื้อดอก
มาลุ้นนำกันอีกต่อไปครับผม น้อง กินข้าวนำกัน ปลาบ่กิน นี่ครับ แนวกินเฮา ปลาบ่กินนี่แล้ว มา มาไงมา กินข้าว กินข้าวแซ่บๆ มา ขออยากกินข้าวพี่น้อง พี่น้อง กลับบ้าน บ่หมานครับมื้อนี้ ได้เวลากลับบ้านแล้ว เก็บของเรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยหมดแล้ว รอแต่เวลาเดินทาง <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สภาพหนอง ผู้อื่นเพิ่นหมานหมด ผมบ่หมานผู้เดียว ไปครับผม กลับบ้านครับผม